ผมก็อยู่แผนกแล่เนื้อ คือต้องไปโรงฆ่าสัตว์ทำวันหนึ่ง ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ตัว ถ้าส่วนหัวมันเนี่ยเขาจะเรียกหัวชันกันยุงปลาช่อน หางไอ้เข้แกนกลางของกระเป๋าเนี่ยก็คือน่องลาย ถ้าเปรียบเป็นรถนะ ชิ้นส่วนนี้ก็คือโช้คอัพ คือถ้าไม่สิบโมงนี่ไม่ไม่เปิดประตู พอเปิดปุ๊บก็เดินเข้ามาเลย ขายดีมาก แล้วก็ลูกน้องสองคนมั้งมาขายสองวันเป็นลมเลย คนรอเป็นชั่วโมง ผมต้องปิดประตูอ่ะ
เออ อื
อืม
ม นุ่มเด้งเลยอ่ะ
แล้วก็มีรสชาติในตัวเองด้วย
ใช่
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Foodie Girl นี่พี่ก้อยและนี่ก็ไอเดียนะคะ แล้ววันนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันล่ะคะ
เดี๋ยวแม่อ่านโพยก่อนนะแม่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยขับรถแล้วก็คุยกันมาเรื่อยๆเลยไม่ได้มองทางเลยนะตอนนี้เราอยู่ในเขตคลองจั่นบางกะปิแล้วจุดที่เรายืนอยู่เนี่ยนะคะคือซอยเสรีไทยเจ็ดแยกหนึ่งนะคะร้านที่เราจะมากินวันนี้ <laughs> อยู่ตรงข้ามพี่ก้อยเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราต้องข้ามฝั่งไปกินฝั่งนู้นนะคะก็เหมือนเดิมเลยวันนี้นะคะเราจะมากินอาหารที่เป็นเมนูขวัญใจมหาชน
ไก่ทอดหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่
ราเมง
ไม่ใช่
รามยอน
ไม่ใช่ไม่ต้องเดาแล้วไอเมนูที่ไอเดียพูดมาเนี่ยมันขวัญใจไอเดียไม่ใช่ขวัญใจมหาชน
อ้าว สังงั้น
<laughs> เดี๋ยวไปรอดูกันเลยดีกว่าว่าเขาขายอะไรนะคะแต่ก่อนจะไปต้องทำยังไงคะ
ใครที่เพิ่งเข้ามาอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ก้อยแล้วก็ไอเดียคนละหนึ่งไลค์นะคะแล้วก็ทักทายกันในคอมเมนต์ได้ค่ะ
พูดคุยสร้างบรรยากาศดีๆกันได้เลยนะคะถ้าทำครบหมดแล้วเดี๋ยวไปกินพร้อมๆพี่ก้อยกับไอเดียเลยค่ะไปกันค่ะ ตอนนี้พี่ก้อยมาอยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะคะเดี๋ยวทักทายกันเลยดีกว่านะคะก่อนที่คนจะมาลุม <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ก้อยค่ะ
ครับ
พี่ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อวิทย์ครับ
อ๋อก้อยขออนุญาตเรียกพี่วิทย์นะคะ
ได้ครับ
ค่ะร้านพี่วิทย์ชื่อร้านอะไรคะ
ชื่อร้านหยกยิ้ม
หยกยิ้มมีแค่นี้เลยหยกยิ้มมีต่อพ่วงท้ายอะไรไหมคะหยกยิ้ม
ใช่ไม่มีไม่มี
เอ่อร้านเปิดปิดกี่โมงคะ
ร้านเปิด สิบโมงเช้า
ค่ะ
แล้วก็ปิด สี่โมงเย็น
สิบโมงถึงสี่โมงเย็น
หยุดวันจันทร์
หยุดวันจันทร์วันเดียว
ครับ
วันหยุดนะขัตฤกษ์หยุดไหมพี่
ไม่หยุด
ไม่หยุดนะคะ คือตอนก้อยมาหน้าร้านเนี่ยก้อยเห็นเขียนชื่อชิ้นส่วนไว้อะมันมันมีหลายอันนะที่ไม่เข้าใจอะแปลกๆอะพี่วิทย์ไล่ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
ครับ ที่คนเขาใช้กันเนื้อตุ๋นเนี่ยนะมันก็เป็นพวกสามชั้น แต่ในชิ้นส่วนของสามชั้นเนี่ยถ้าส่วนหัวมันเนี่ยเขาจะเรียกหัวชั้น แล้วข้างหลังของสามชั้นเนี่ยมันจะมีอยู่แผ่นหนึ่งเขาเรียกกันยุง
ตอนแรกนึกว่าพี่ขายพวกยาทากันยุง
<laughs>
<laughs> เห็นด้านหลังเป็นต้นไม้เยอะๆนึกนึกว่าจะมียุงเยอะอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มันชื่อของมันจริงๆ เพราะมันมันเหนียวไงตัวนี้มันเหนียวต้องต้มใช้เวลานานกว่าพวกสามชั้น
เออ
แล้วต่อไปก็เป็นเนื้อโกเบ บางคนก็เรียกเนื้อเพีย มันจะเป็นเนื้อที่อยู่ข้างล่างของซี่โครง อย่างถ้าเนื้อสดมันก็บางทีก็มีปลาช่อนหรือกระเป๋า ซึ่งกระเป๋าเนี่ยในแกนกลางของกระเป๋าเนี่ยก็คือน่องลาย บางคนเห็นน่องที่เป็นลายๆก็เรียกน่องลายหมด แต่จริงๆมันมีทั้งน่องลายน่องขาหน้าน่องกลมน่องขาหลัง แต่ของเราเป็นเนื้อไทยนะไม่ใช่เนื้อนอก เราต้องไปคัดเนื้อเอง ยกมาเป็นก้อนเลยแล้วก็มาแล่เองไอ้ชื่อต่างๆพวกนี้ที่มีมาเนี่ยไม่ใช่ผมตั้งเองนะคือคนที่ทำเนื้อพูดถึงชิ้นส่วนพวกนี้เขาจะรู้จัก แล้วก็จะมีหางไอ้เข้หางไอ้เข้นี่ก็คือเนื้อย่างซึ่งปัจจุบันเขาเรียกกันว่าพีคันย่าแต่ถ้าของคนในวงการเนื้อเนี่ยเขาจะเรียกว่าหางไอ้เข้
ก็เห็นในซูเปอร์มาร์เก็ตน่ะมันมีขายใช่ไหมไอพี่คันย่าเนี่ยทำไมราคามันแพงกว่าคนอื่นเขาอะ
คือเนื้อส่วนนี้ตัวนึงจะมีอยู่สองก้อนผมว่าเป็นชิ้นส่วนที่ดีที่สุดเพราะว่ามันมีเนื้อแล้วมันมีมันโปะและทำให้เวลาย่างเนี่ยไอ้มันตัวเนี้ยมันจะหอมและส่วนใหญ่ที่ขายกันเนี่ยมันเป็นเนื้อนอกแต่ของเราเนี่ยเราใช้เนื้อไทย
อ๋อ อ๋อ
แล้วแล้วไอ้กระทิงอันเนี้ยอะไรอ่ะ
กระทิงเนี่ยคือสมัยก่อนน่ะเราขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวไอ้พวกนี้ยังไม่มีแต่ผมมันเป็นคนเป็นคนชอบดื่มและชอบทำเอง
อืม
เลยคิดขึ้นมาก็คือเอาเนื้อย่างเนี่ยมาย่างแล้วก็มาคลุกเครื่องจนลูกค้าเห็นก็ขอซื้อแล้วลูกค้าก็ตั้งชื่อให้เลยว่ากระทิงแล้วตั้งแต่บัดนั้นมาก็ขายมาเลยเป็นเมนูแล้วก็จะมีกระทิงและน่องลายก็คือน่องลายมันลวกแล้วก็มาคลุกเครื่องแต่ทีเนี้ยมันก็จะมีอีกตัวหนึ่งเขาเรียกน่องกรอบผมก็จะเอาน่องกรอบเนี่ยมันลวกแล้วก็มาคลุกก็เป็นกระทิงน่องกรอบ
ค่ะ แล้วร้านพี่วิทย์นี่เปิดมากี่ปีแล้วคะอยู่ตรงเนี้ย
ยี่สิบเก้าปี
ไม่เคยอยู่ตรงอื่นมาก่อนใช่ไหม
ไม่เคย
แล้วตัวพี่วิทย์เองอะค่ะก่อนที่จะมาขายไอ้เนื้อเนี่ยพี่วิทย์ทำอะไรมาก่อน
อ๋อเมื่อก่อนผมเรียนจบใหม่ๆ
ค่ะ
อ่าก็ไปช่วยพี่ชายโรงงานลูกชิ้นอยู่คลองเตยทุกวันนี้ก็ยังยังพี่ชายยังทำอยู่ผมก็อยู่แผนกแล่เนื้อคือต้องไปโรงฆ่าสัตว์ทำวันหนึ่งยี่สิบถึงยี่สิบห้าตัววัวตัวนึงจะผ่าเป็นสี่ซี่ขาหน้าสองขาหลังสองทีนี้เราตั้งแต่เราเลาะเนื้อละไอ้น่องลายตัวเนี้ยที่ผมมาดังน่องลายเนี่ยสมัยก่อนที่ยี่สิบเก้าปีที่แล้วมาขายผมขายชามละสิบสองบาทเมื่อก่อนไม่มีใครรู้จัก
ค่ะ ลูกชิ้น ยังมีอยู่ น่องลาย
มันหาเราเลยหาง่ายผมกล้าพูดว่าผมทำคนแรกนะในร้านก๋วยเตี๋ยวนะเพราะสมัยก่อนมันจะมีอยู่ที่ร้านสุกี้โคคาที่สยามแต่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวผมว่าผมเอามาคนแรกแหละ
อืม มาครบหมดแล้วนะคะ <laughs> น้องไอเดียผายมือรอเลยนะคะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าวันนี้พี่ก้อยกินอะไรสั่งอะไรไปบ้างนะคะมันน้อยๆนะแต่เท่าที่เห็นเนี่ยรสสัมผัสอาจจะไม่น้อยอย่างที่เห็นนะคะ
อืม
อืมเป็นไงล่ะอันแรกเลยนะคะอันนี้เลยคือหม้อไฟค่ะหม้อไฟเนื้อรวมนะคะจะประกอบไปด้วยสามชั้นขอบกระด้งดอกจอกเอ็นม้ามไส้กันยุงแก้มลูกชิ้นทั้งหมดเนี่ยสองร้อยห้าสิบแล้วพี่ก้อยเพิ่มโกเบน่องลายน่องกรอบไปหม้อนี้เลยจะเป็นสามร้อยห้าสิบค่ะ
เฮ้ยนี่มันมีแทบทุกอย่างเลยเหรอ
ทุกอย่างเลยต้องลองชิมทุกอย่างเลยอืมอ่าแล้วตรงหน้าไอเดียเป็นอะไรลูก
โอ้โห เป็นยำ
อ่าอันนี้จะเป็นยำเอ็นแก้วนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่ะแล้วก็เลยจะเลยไปนิดนึงก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าเนื้อพิคันย่าย่างหนึ่งร้อยบาทค่ะ
พิคันย่า
เมนูขายดีอันนี้ต้องสั่งแทบทุกคนเลยแทบทุกโต๊ะเลยนะคะน้ำตาลนี่นะคะสามสีน้ำตาลจะเป็นกระทิงเนื้อหนึ่งร้อยบาทกระทิงเนื้อนี่จะเป็นเมนูเฉพาะของร้านเขาเลยนะคะถัดมาชามสีฟ้าอันนี้จะเป็นกระทิงลายหนึ่งร้อยบาท
แต่ชิ้นนี้ชิ้นนี้เกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว อันนี้เขาเขาลวกเนื้อกรอบมาน่องกรอบมาให้ลองชิมดูว่าเนี่ยเนื้อน่องกรอบเขาจะมีความใหญ่กว่าเนื้อน่องลาย เดี๋ยวไอเดียลองชิมดูนะคะ ไฮไลท์เลยคือหม้อไฟร้อนๆนะคะ เขาใช้ถ่านด้วยนะคะ หม้อไฟอันนี้รวมทุกอย่างเลย
อืมจะไม่ได้ใช้แอลกอฮอล์
อืม ไม่ได้ใช้แอลกอฮอล์ใช้ถ่านเลย จะเป็นหม้อแรกของเราในวันนี้เลยนะคะ ในขณะที่ไอเดียเป่าอยู่เนี่ยนะคะ โอ้ด้านหลังเนี่ยคือรับออเดอร์จองกันแบบว่าช่วงบ่ายมากิน เขาโทรมาจองกันตั้งแต่ตอนนี้เลยเนี่ยเหลือเชื่อ น้ำซุปเนื้อเขากินได้รสกลางๆ เพราะว่าพี่เขาไม่ได้ปรุงรสใดๆเลย มันจะเป็นน้ำตุ๋นต้มเนื้อเพียวๆเลยนะคะ แล้วพี่เขาการันตีเลยว่าอันนี้หวานจากการต้มเนื้อจริงๆ ไม่ได้ใส่น้ำตาล
จริงเหรอ
ไม่ใส่กัญชาด้วย
เอ้ยกัญชา
อืม เขาติดป้ายตรงเคาน์เตอร์ไว้เลยว่าไม่ใส่กัญชา แต่แม่ย้ำถามเพื่อความแน่ใจว่ากัญชาหรือเปล่า วิดีโอนี้นะพี่ก้อยจะไม่บอกนะว่าชิ้นไหนอันไหนเป็นอะไรอะนะคะเพราะว่า
เพราะถ้าบอกไปนี่ผิดแน่นอน
เออผิดแน่นอนเลย เพราะว่ามันเยอะมากในหนึ่งหม้อนะคะ เดี๋ยวเราชิมกันเลยดีกว่านะคะ ชิ้นมันใหญ่ประมาณนี้นะ ไอเดียโชว์เลยให้เห็นเลยเนี่ย เขาจะหั่นเนื้อไซส์ประมาณนี้นะคะ มีความหนา มีความใหญ่อยู่ <laughs> พี่วิทย์บอกว่าโกเบ อืม อื้อหือนุ่มมาก
อืมเต็มปากเต็มคำ
อืม ที่สำคัญนะหอมเลยอ่ะโอ้เนื้อดีมากเลย
ของไอเดียไม่รู้กินอะไรเข้าไปแต่ว่ามันเคี้ยวแบบหนึบหนึบ
อืมอืม อื้อหืออร่อย คือน้ำซุปรสกลางๆกำลังดีเลยค่ะ ไม่แสบคอแล้วก็ไม่จืด ไอเดียว่าเราต้องปรุงไหมอย่างเงี้ย
ไม่ต้องปรุงเลย
เนาะเออมันได้ความเป็นธรรมชาติของน้ำซุปเลยอะค่ะ
ใช่
รู้สึกได้เลยอะ
เขาทำมากำลังดี
ชามนี้นะคะ มันจะเป็นเนื้อกรอบนะคะ เพราะว่าใช่ไหมเนื้อกรอบใช่ไหมตากล้อง
ใช่ใช่
เออพี่วิทย์อะเขาอยากให้ชิมมากเลยเขาบอกว่าโดยส่วนตัวเขาเขาชอบกินเนื้อกรอบเขาก็เลยลวกมาให้พี่ก้อยกับไอเดียแล้วก็ตากล้องลองกินนะคะเดี๋ยวลองชิมดูเนื้อว่าสัมผัสมันจะเป็นยังไงนะไอเดียจัดไป <laughs> อื
อืมจะเป็นแบบนุ่มๆเนอะ
ม นุ่มเด้งเลยอะ
อืมแล้วก็มีรสชาติในตัวเองด้วย
ใช่อยากจะบอกว่าชอบแบบพี่วิทย์ละเออเดี๋ยวให้ตากล้องชิมเดี๋ยวให้ตากล้องชิมอืมชิมให้ตากล้องหน่อยอ่ะ เนื้ออย่างนี้นะถ้าราดน้ำจิ้มเข้าไปนะบอกได้เลยว่าความอร่อยอ่ะทวีคูณ triple double มาหมดเลย อือหือ ด้านหลังตากล้องนกอะไรนกขุนทอง
พูดเก่งมาก
โอ้เก่งมากนั่นไงนั่นไงเห็นไหมอือหือหม้อนี้จริงๆมันมีหลายอย่างนะคะเนี่ยค่ะจะมีขอบกระด้งมีลูกชิ้นจากโรงงานที่เขาเคยทำมาก่อนแล้วก็จะมีเอ็นเนี่ยค่ะซึ่งมันมีหลายอย่างมากๆจริงๆแต่ถ้ากินทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวจะอิ่มกินอย่างอื่นไม่ได้เดี๋ยวเราคืบหน้าไปที่จานอื่นก่อนดีกว่านะคะจานที่เด็ดแล้วค่ะขายดีมากๆเลยนะคะเนื้อพิคันย่าย่าง
อ๋อ หรือว่าหางไอ้เข้
เขาเรียกอย่างนั้นใช่ไหมอื
<chuckles>
มกินเลยกินเลย
แล้วมันคือขาหางไอเข้จริงป่ะหรือว่า
มันเป็นสรรพนามของมันหื
อืม
มฉ่ำมากเลยอ่ะ
โอ้โหหางไอเข้นี่มันอร่อยจริง
หืมรสอร่อยมากเลยอ่ะมันจะต้องได้ความเคี้ยวนิดนิดนึงนะทำไมต้องเคี้ยวต้องเคี้ยวเพื่อให้ซึมซาบรสชาติที่มันอยู่ในตัวเนื้อ
อื้อหือ
น้ำฉ่ำๆของมันความหอมๆของมันความเค็มๆหวานๆของมันเนี่ยครบเลย
ไอจุดที่อร่อยอร่อยเลยนะคือตรงนี้ตรงไขมันมันนะที่มันจะเกรียมๆอ่ะ
อ่า
แล้วแบบรสชาติมันจะกองกันอยู่ตรงเนี้ย
เออพอกัดโดนไขมันปุ๊บมันจะแตกโป๊ะอร่อยเลยใช่ป่ะ
<laughs> อร่อยไง
<laughs> แต่ว่ายังไม่จบนะจานนี้คือเขาให้ไอตัวน้ำจิ้มแจ่วมาด้วยน้ำจิ้มแจ่วร้านนี้เขาผสมหน้าตาน่ารักสวยเลยนะคะเป็นระเบียบเรียบร้อย
อืมเรียงมาสวยมาก
อ่ะมาลองจิ้มกัน แต่เอาจริงๆนะน้ำจิ้มแจ่วอร่อยนะแต่ชอบแบบไม่จิ้มอ่ะดั้งเดิมหรือ default ของมันอ่ะเด็ดแล้วอ่ะไม่ต้องจิ้มเลยอ่ะเอาจริง
ไอเดียรู้สึกว่าน้ำจิ้มแจ่วที่นี่รสชาติไม่เหมือนร้านอื่นนะ
อืม อืมมันจะออกเปรี้ยวนิดนึงด้วยจานนี้ต้องสั่งเลยอ่ะเอาจริงต่อเนื่องมาจากไอตัวพี่คันย่าย่างอันนี้คือเขาเรียกว่ากระทิงเนื้อ มันก็คือเอาพี่คันย่าเนี่ยแหละที่ย่างแล้วเอามายำมานะคะ
ก็คือจากไอเข้กลายเป็นกระทิงเหรอฮะ
<laughs> เอาลองดู <laughs> ไม่รู้ <laughs> มาหลายพันเลยเนาะอืม เฮ้ยทำอร่อยอ่ะเค็มๆ เปรี้ยวๆมันฉ่ำอ่ะมันดีตรงฉ่ำอ่ะยิ่งถ้าได้ข้าวเหนียวนะยิ่งเจ๋งเลยอ่ะยิ่งแบบฟินเวอร์ฟินเวอร์ชามนี้รสชาติมันแซ่บมากเลยนะคะพี่ก้อยว่าถ้าช่วงเย็นๆใครเลิกงานมาเหนื่อยๆนะสั่งอันนี้มันหนึ่งชามนะคะแล้วก็กินกับเครื่องดื่มแบบที่เป็นวุ้นๆเหลืองๆอ่ะ
หืม
เข้ากันเข้ากันมากเหมือนณเดชน์ยาย่า
แซ่บจริง
<laughs> เดี๋ยวมากินชามต่อไปนะคะยังอยู่ในชามเหมือนเดิมเพราะเดาว่าน่าจะมีน้ำคลุกคลิกอยู่อันนี้คือกระทิงลายนะคะกระทิงลายคือกระทิงในส่วนของเนื้อน่องลายเขานะคะอืมลองเลยนะคะ เดี๋ยวติดใจแล้วอุ้ยมันนุ่มจังอ่ะ นุ่มมากเลย
รู้สึกว่าชามตะกี้จะรสชาติจัดจ้านกว่าใช่ไหม
อืมมันจะเป็นเนื้อแบบเขาเรียกว่าเนื้อชิ้นเล็กๆอะค่ะคือเข้าปากไปคือนุ่มเลย เลือกไม่ได้สองอันนี้เลือกไม่ได้จริงๆเห็นมันมาอย่างนี้นะแต่มันไม่เหมือนกันนะให้ดูเดี๋ยวต้องให้ตากล้องเป็นคนเคาะอะตัดจบว่าที่ตรงไหน <laughs> เอาตากล้องกินเดี๋ยวเรามากินยำเอ็นกันนะคะยำเอ็นแก้วใช่ไหมกินเลยค่ะ อืม นี่ค่ะจะมี มะเขือเทศเผ็ดอะไอเดียกินไหวเหรอลูกได้อยู่ใช่ไหม <laughs> น้ำมูกมาแล้วใช่ไหมร้องไห้แล้ว เนื้อชิ้นกำลังดีนะคะตัวเอ็นเขาอะ มีความนุ่มไม่เหนียวเออ ได้รสชาติของตัวน้ำยำแล้วเราก็กลับมาที่ชอบที่ชอบก็คือหม้อไฟพี่ก็ยังไม่ได้กินแก้มเลยค่ะเพิ่งหาเจอเนี่ยค่ะต้องลองกินเลยนะคะจัดเลยของไอเดียอะไร
โกเบค่ะ
เออทำไมอ่ะทำไมชอบโกเบ
เพราะว่ารู้ไหมว่าตอนนี้มันหมดแล้วนะ
อ้าวจริงเหรอ
สิบเอ็ดโมงมั้ง
สิบเอ็ดโมง
ใช่สิบเอ็ดโมงห้านาทีนี่คือโกเบชิ้นสุดท้ายในร้าน
rare item อืมจัด
และจะเข้าท้องไอเดียณบัดนี้
จัดไป
อ้าว
ที่สุดของเนื้อ สำหรับใครที่ดูวิดีโอมาจนถึงตรงนี้นะคะ พี่ก้อยบอกได้เลยว่าสายคลั่งเนื้อแฟนพันธุ์แท้เนื้อ favorite เนื้อมาด้านร้านนี้ได้เลยค่ะ มีทั้งเนื้อย่างเนื้อแบบในหม้อไฟเนื้อยำอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ อาจเป็นเพราะว่าทางครอบครัวเจ้าของร้านเนี่ยนะคะเขาทำโรงงานลูกชิ้นทั้งเนื้อและหมูมาก่อน เลยมีประสบการณ์ตรงในการเลือกชิ้นเนื้อต่างๆ เอามาทำแบบถูกที่ถูกทาง หรือจะปรุงยังไงให้มันอร่อยเนี่ยพูดง่ายๆว่าพี่ก้อยแทบจะไม่ต้องอธิบายเยอะเลยสำหรับมื้อนี้นะคะ โดยส่วนตัวพี่ก้อยเองเนี่ยกินมาทั้งหมดแล้วเนี่ยพี่ก้อยค่อนข้างหลงรักตัวหม้อไฟเลยค่ะ เพราะว่าพอเขาใส่ถ่านมาเนี่ยมันจะทำให้เราอ่ะกินร้อนได้จนหยดสุดท้ายเลยนะคะ
ไอเดียชอบไอเข้พิคันย่ากระทิง
อ๋อไอ้ที่มันเป็นเนื้อย่างใช่ไหม
มันชื่ออะไรไม่รู้
เออ <laughs> ชื่ออะไรตะกล้อง
นะ
<laughs> มันชื่ออะไร
อะไรเนี่ย
อันเนี้ยเออ
กระทิงกระทิงอะไร
<laughs> ไอเข้พิคันย่ากระทิง
<laughs> ไอ้แค่พิคันย่ากระทิงใช่เหรอเดี๋ยวแม่ดูโพยให้มันชื่อว่ากระทิงเนื้อ
เออ
กระทิงเนื้อแล้วตะกล้องชอบอะไร
ชอบเนื้อย่างปกติ
โอ้เนื้อย่างเราก็ชอบนะมันหอมเนอะใช่ไหมโอ้เอาเป็นว่าถ้าใครที่มาแล้วอ่ะอยากจะสั่งแบบพี่ก้อยทั้งหมดเลยก็สั่งนะคะยกเว้นไอ้พวกยำเนี่ยถ้าคนมาแน่นๆเนี่ยคือเขาจะงดไม่ไม่ให้ไม่ไม่ให้สั่งนะคะไม่รับออเดอร์
อยากกินต้องมาเช้าเช้า
อยากกินต้องมาเช้าๆ
เพราะฉะนั้นอย่าเป็นนกที่ตื่นสาย
<laughs> โอเคค่ะก็ได้ดูมาในวิดีโอที่เรานำเสนอมาทั้งหมดแล้วนะคะไม่ต้องเชื่อพี่ก้อยนะคะให้ไปดู reference อื่นๆหรือรีวิวอื่นๆเปรียบเทียบดูนะคะเพราะพี่ก้อยมั่นใจว่าอาหารทุกจานนะคะไม่สามารถที่จะทำมาให้ทุกคนถูกใจได้ค่ะ เป็นวันที่ได้รู้เรื่องเนื้อเยอะมากเลยว่าไหมไอเดียโอเคไหม
ค่ะ ส่วนไอเดียได้รู้เรื่องแมวเยอะมากเลยค่ะ
<laughs> มีแมวอยู่หนึ่งตัวเชื่องมากเลยใช่ไหมเออชื่ออะไรแมว
กระรอก
น้องกระรอกนะคะก็ถ้าใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะอย่าลืมไปตามพี่ก้อยกับไอเดียต่อได้ใน
Facebook Instagram TikTok แล้วก็ Lemon Egg Foodie Girl นะคะ
ค่ะไปดูลิงก์ได้นะคะพี่ก้อยจะแปะไว้ตามพวกในวิดีโอคอมเมนต์นะคะไปก่อนนะคะเจอกันร้านหน้าค่ะบ๊ายบาย